ครับผมนี่ก็เป็นอีกนิวโปรดักของเรานะครับเป็นในส่วนของ e-cocking นะครับก็จะเป็นโมเดล S 6 0นะครับครับผมภายในกล่องนะฮะก็จะประกอบไปด้วย C D driver นะฮะของตัวโปรแกรมนะครับก็ตกเครื่อง USB cable นะฮะน็อตนะฮะก็อะแดปเตอร์2โวลต์ครับผมสำหรับตัว e c o c k i n g นะครับตัวนี้ก็ S 6 0นะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะมีแบตเตอรี่บิวอยู่ในตัวนะฮะ ก็พกพาไปไหนได้นะครับลองเทสดูนะครับเปิดเครื่องเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการแอปไลน์นิ้วมือนะฮะแล้วก็ลองมาดูไอคอนเมนูต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นอาในส่วนของไอคอนต่างๆนะครับ User Setting USB Disk นะฮะแล้วก็ Information การแอดไลน์น้ำมือก็ง่ายๆครับเข้าไปที่ User นะฮะจากนั้นก็เลือกเป็น l e นะครับอันนี้ก็คือจะใส่ในส่วนของ User ID นะฮะหมายเลขของพนักงานก็ใส่แล้วแต่ตามต้องการนะครับแต่อย่าซ้ำกัน ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูให้เลือกว่าจะเก็บในลักษณะไหนบ้างก็มีลายนิว้วมือนะฮะมี ID card กา์ดท่าสวนนะครับลายนิว้วมือนะฮะวางนิ้วไปที่ตัวอ่านนะครับสครั้งติดนะครับโดยต้องเป็นนิ้วเดียวกันนะฮะการลงทะเบียนสเร็จค่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับลายนิว้วมือจากนั้นก็ลงการนะครับเ,เพิ่มเข้าไปเลย กดตกลงครับกลงทะเบียสนสำเร็จค่ะเรียบร้อยนะในส่วนของพาสเวิร์ดจะเช่นกันครับคอนเฟิ irm, สสร์มพาสเวิร์ดนะฮะกดตกลงกลงทะเบียสนสำเร็จค่ะเรียบร้อยนะฮะทีนี้เราลองมาเทสดูกันนะครับเริ่มจากลายในมือก่อนะนคะครับเรียบร้อยนะฮะบัตรนะฮะ,มา,ม,าะมาครับแล้วก็ตามด้วยพาสเวิร์ด เรียบร้อย,ยครับง่ายๆครับนี่ก็เป็น E c o c k i n g S 6 0ครับก็อยากให้ทดลองใช้กันครับใช้งานง่ายมากครับขอบคุณครับ